ถ้าเฮานะครับเนาะเอาบ่ตัดใต้ขอตาได้บ่ก็ได้คือกันนะครับเนาะบ่จำเป็นต้องตัดใต้ขอตาดอกเนาะการตัดใต้ขอตาก็เฮ็ดให้ได้สองแขนงซื่อๆนะครับเนาะเฮาก็หุ้มเลย นะครับเนาะเพราะว่าเฮาชักยอดแล้วกิ่งออกนะครับเนาะอ่ากิ่งก็ใหญ่แล้วเนาะอ่าได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเฮาก็หุ้มเลยนะครับเนาะเอาตัวมาหุ้มมามัดให้ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเจ็ดสิบส่วนเนาะในร้อยส่วนนะครับเนาะในในกิ่งกิ่งหนึ่งนี่แหละเนาะครับเนาะมัดให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้รากเขาเดินนะครับแล้วรากเขาออกนะครับหลังมัดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนค่อยนะครับมาตัดแขนงนะครับเนาะมาตัดกิ่งไปลงถุงช้ำลงถุงเพาะหรือ ลงปลูกได้เลยนะครับรอหลังจากนี้ให้รากเขาเป็นสีน้ำตาลนะครับหรือเขียวเข้มก้อนเนาะเขาจังมาตัดนะครับแขนงที่เขาหุ้มตุ้มไว้นะครับเนาะไปปลูกเขานะครับเนาะ จะนะครับตัดแขนงไปปลูกได้เลยบ่กะตัดไปปลูกได้เลยแต่ว่าอ่าถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะมันจะซอยให้รากเดินก่อนเนาะเขาบ่ต้องไปรอนะครับเนาะรากเดินอีกเที่ยนึงในการฝังในการปลูกเนาะครับเนาะอ่า แบบนี้นะครับว่ารากจะเต็มตุ้มนะครับเนาะเขาก็จังไปตัดแขนงนะครับเนาะมาไปตัดอ่าตุ่มไปปลูกนะครับเนาะอ่าสังเกตได้ว่าตอนนี้อ่าพึ่งหุ่มเนาะครับเนาะอ่าพึ่งหุ่มก็คือเขาปล่อยให้เขามีหกเจ็ดแปดคอเขาก็จังมาหุ่มเนาะรากจะเดินก็ต่อเมื่อนะครับเนาะเขาแตกกิ่งแขนงขึ้นอีกนะครับเนาะอ่าตุ่มที่เขาหุ่มนี่แตกเป็นแขนงน้อยขึ้นอีกนะครับแตกตามตานะครับเนาะแตกตามตานี่ตานี่ตานี่นะครับเนาะมองนั้นละตอนนั้นละรากเดินแน่นอนนะครับเนาะตอนนี้เขายังสั่งนะครับกิ่งแขนงเขาเขายังสั่งล้ำเขาอยู่ให้ชะลูดขึ้นไปรับแสงอยู่นะครับรากยังบ่ทันได้เดินเขาก็สามารถหุ้มก้อนได้เลยหุ้มเพื่อที่จะล้อให้รากเขาแตกนะครับมานะครับเจอขุยบักพร้าวเจอตุ่มตอนนะครับเนาะก็จะเฮ็ดให้เนาะครับเนาะรากเขานะครับเนาะเดินในเต็มที่เดินได้อย่างเร็วเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นการหุ้มก็หุ้มบ่ยากนะครับเนาะก็คือเฉียนตุ่มเนาะครับเนาะอ่าหนึ่งนะครับเนาะหนึ่งส่วนสามนะครับก็คือแบ่งตุ่มออกเป็นสี่ส่วนนะครับเนาะถ้าตุ่มใหญ่นะครับ เฉียนแค่หนึ่งส่วนนะครับเนาะแล้วอีกสามส่วนก็เอาไว้ทางให้รากเขาเดินเนาะถ้าตุ่มน้อยนะครับเนาะก็เฉียนหนึ่งส่วนแล้วก็อีกหนึ่งส่วนให้รากเขาเดินนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นผมใส่ตุ่มใหญ่เพราะหยังเพราะอยากให้รากเดินดีอยากให้รากเดินหลายนะครับเนาะเวลาลงปลูกเขาจะได้แทงนอเร็วเนาะผมก็เลยใส่ตุ่มใหญ่